คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วในวันนี้เราก็มาเล่นเกมประมงศึกกันนะ หรือเกม Fishing War กันนะครับผมในเว็บไซต์สำคัญการหรือค่าย Spadegaming นะผมได้ทุน สองพัน กันนะ โอเค ก็เดี๋ยวเป็นไงผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มา
โอ้ไม่นะ
มา ปืนฟรีครับผมจัดไปครับไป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  ไปไปอุ๊ย เอาวะสุ่มมาผมได้ โอ้โหแปดบาท อะไรวะเนี่ย โอเค มา เหลือยี่สิบนะครับผมยาวๆครับ โอเคหมดแล้วได้มา โอ้โหห้าสิบเจ็ดบาท อืมก็คือคุ้มเท่าไหร่ช่างมันช่างมัน มาขอเพิ่มเป็นสี่บาทก่อนนะครับผม อุ้ยเอาว่ะ ได้อยู่ผมได้อยู่ได้อยู่ โอเค อุ้ยแปดร้อยเฮ้ยสองร้อยแปดสิบเอาเรื่องหมดทุกคนบอสแตกหนักนะ แต่ตอนนี้เข้าห้องพิเศษนะครับผมก็เหมือนเดิมนะ คือผมไม่ยิงห้องพิเศษนะครับ ก็เดี๋ยวเราปล่อยผ่านกันไปก่อนเนาะ โอเคมาผม ตอนนี้ก็ห้องธรรมดามาแล้วนะครับ มาเดี๋ยวยิงต่อเลยนะครับ อุ้ยเอาว่ะมังกี้คิงมาครับผม โอเค ตอนนี้คือผมก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะครับผมวันนี้กำไรผมมาเร็วอยู่นะครับ
นะ
ไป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  โอเค มาหน่อยเว้ย มาหน่อยเว้ย มาหน่อยเว้ย
ชอบยิงเข้าเป้า
เอาละอุ้ย เอาอ่ะหัวค้อนมาผมสองแปดแปด โอเค เผื่อวันนี้อาจจะต้องไม่ได้ไม่ต้องยิงลิงก็อาจจะได้นะครับผม
ข้ามาแล้ว
โอเค วงล้อมา โอเคหนึ่งผ่านครับผมสองผ่านได้ไหมสองผ่านได้ไหม อุ้ยสองผ่านครับผม โอเคได้ลุ้นสาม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 ได้ โอ้โหคูณมาร้อยหนึ่งครับผม โอเค ตอนนี้บวกมาหกร้อยนะครับ นี่ถือว่าคุ้มอยู่นะตอนนี้ โอเค ตอนนี้ผมได้กำไรมาอยู่ที่ห้าร้อยอยู่นะครับผม จริงๆมันก็ลดนะเนาะ เพราะว่าตอนแรกผมผมได้มาสามพันแล้วนะครับผมคือได้กำไรมาพันหนึ่งแล้วแน่ๆ ตอนนี้คือเริ่มลดแล้วนะครับผมไปไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองยิงเก็บใหม่เลยครับผม ขอหน่อยยิงหน่อยดิ อืม โอ้โห ไม่เข้าเลยวะทุกคน โอ้โห เริ่มแย่ว่ะ จะหมดแล้วเนี่ย
เข้าเป้า
โอ้ย ผมว่าเปลี่ยนเป้าหมายดีกว่าครับผม มา ประมาณ เออ มาอยู่ มาอยู่ อุ๊ย เอาว่ะ โอเค วงล้อมาครับผม เอาว่ะหนึ่งพัน สองพัน สองพันได้ไหม เอาว่ะสองพัน สามพันป่ะ สามพันไป สามพันไป เฮ้ย คูณสามร้อย โอเค เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ผมได้กำไรกลับมาแล้วนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับวันที่สามพันได้ครับผม งั้นผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับ เพราะถือว่าตอนนี้เราได้กำไรกลับคืนมาแล้ว ก็โอเค เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ กด subscribe นะครับผมนี่อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ